จุดเริ่มต้นของแบรนด์นะนะคะก็คือเกิดจากสุนัขสองตัว ชื่อว่าแช็กกับชอง แช็กจริงๆเป็นสุนัขของตุนเองเป็นพันธุ์ไซบีเรียนค่ะ แล้วทีนี้ตุนมีแฟนชื่อพี่ฟิลิปนะคะ พี่ฟิลิปก็คือเลี้ยงสุนัขอีกพันธุ์หนึ่งเป็น French Bulldog ชื่อว่าชองหรือว่าวอนชองที่เป็นเป็น character ของตัวละครในหนังเรื่องนึง ทีนี้เรามีอยู่วันหนึ่งเราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยมันจะมีสายจูงประเภทไหนที่มันจะสามารถ ใช้ได้ทั้งสุนัขพันธุ์กลางจนถึงพันธุ์ใหญ่เลย ก็เลยลองคิดกันเล่นๆว่าเฮ้ยเราลองผลิตสินค้าประเภทนี้มาลองใช้ก่อนไหม เริ่มแรกก็คือลองใช้กันเองค่ะ อยากได้ลายที่มันเป็น casual รู้สึกว่าใส่ได้ everyday use ใส่ได้ทุกวัน แล้วก็ดูเป็น street street หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ที่ดูค่อนข้างกับไลฟ์สไตล์ของเราทั้งสองคน ก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมานั่นก็คือสายจูง สินค้าของทางร้านนะคะ ปัจจุบันนะคะก็คือมีทั้งสายจูง รัดอก แล้วก็ปลอกคอนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่เป็น main product ของทางแบรนด์ Chack and Chong เนี่ยก็คือจะเป็นชามสเตนเลสค่ะ ตรงนี้จะเป็นชามสเตนเลสที่คุณสามารถ customize ชื่อน้องหมาสุนัขและแมวลงไปในชามได้ การออกแบบสินค้าของในแบรนด์ Chack and Chong ของตูนกับพี่ฟิลิปนะคะ ก็คือจุดแรกก็คือจะเป็นเรื่องการของการเลือกสี เลือกจับคู่สีให้มารวมกันในชิ้น product ชิ้นหนึ่งแล้วเป็นสีที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบ ถ้าเป็นเหมือนเสื้อผ้าของน้องหมาน้องแมวก็สามารถใส่ได้ทุกๆวัน แล้วก็จะมีในเรื่องของ product ชิ้นที่เป็น best seller ของเราก็คือเป็นชามสเตนเลสเนี้ยค่ะสองคนก็มองกันว่าเฮ้ยชามในตลาดตอนนี้ค่ะ มันมีเป็นสีสันสดใสเยอะแล้ว เราอยากจะลองมาเป็น ชามเท่ๆบ้าง ให้กลุ่มคนลูกค้าที่รู้สึกว่าอยากเอาไปตกแต่งบ้านได้ด้วยแบบ modern ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยผลิตเป็นสี plain plain ก็คือตอนนี้ปัจจุบันนี้จะมีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็จะมีเป็นสีแดงค่ะ สินค้าทุกประเภทของตัวนะคะ จะมีด้วยกันคือไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูว่าอย่างน้องแช็คอะค่ะ อันนี้เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริงค่ะ อันนี้แช็คเป็นไซบีเรียนค่ะ ตอนนี้ค่ะแช็คอย่างที่เขาใส่อยู่อะค่ะ อย่างที่บอกคือแช็คอะใส่เป็นรุ่นตัวนี้ ซึ่งเป็นรุ่นที่น้องเฟรนชี่เฟรนชี่ก็ใส่ได้ French Bulldog ก็ใส่ได้ หรือว่าคอกี้ก็ยังใส่ได้ จนถึงไซบีเรียนและโกลเด้นก็ใส่ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ service ค่ะ ว่าหากลูกค้าคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับสายจูงขาดสายจูงพัง พังจากตัวอะไหล่สามารถกลับมาหาที่แบรนด์เราได้เลยวันนี้ Chack and Chong ต้องขอขอบคุณรายการเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็สำหรับช่องทางสำหรับคนที่อยากติดตามแบรนด์ของเรานะคะ ติดตามได้ทาง Instagram Chack and Chong นะคะ แล้วก็ Facebook Page Chack and Chong หรือว่า ไลน์ at Chack and Chong ได้เลยค่ะ อย่าสะกดผิดนะคะ เพราะว่าชองของเราหลาย ๆ คนจะอ่านว่าเป็นจีน แต่จริง ๆ คือเป็นชองซึ่งมาจากบอนชองภาษาฝรั่งเศสค่ะ